เปิดตู้เสื้อผ้า และตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่มีแต่เสื้อผ้าแบบคนธรรมดาแต่เธอจะจินตนาการว่าในตู้เสื้อผ้าเต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่หรูหราและเด็กมันจินตนาการสนุกใช่ไหม
ใช่ สนุกช่วงเด็กๆเนี่ยมันจะไม่มีการต่อต้านมันจะฟินคือเวลาที่ตื่นเช้ามาใช่ไหมหนูจะมาอยู่กับแคตตาล็อกเสื้อผ้าแล้วหนูก็จะกากบาทออกว่าวันนี้หนูใส่เสื้อตัวนี้แล้วหนูจะไม่ใส่ซ้ำเพราะว่าเสื้อผ้าเต็มเลยเวลาแต่งตัวไปโรงเรียนจินตนาการหมดเลย
อืม อืม ถ้าเราพูดถึงเรื่องกำลังของจิตนะจินตนาการมันจะชัดหรือไม่ชัดเนี่ยอยู่ที่กำลังวัตต์ของหลอดไฟนะมันก็คือพลังของจิตเวลาที่ตอนเด็กๆเนี่ยมันจริงสำหรับโค้ชตุ๊กตาแต่เราอยู่บนโลกกายภาพแบบเนี้ย
อืม
มันมีเรื่องของการเดินทางจากจุดที่จินตนาการมาถึงจุดที่เหมือนจินตนาการ
อ่า ใช่
กี่ปี
คือเวลาที่เราโตเนี่ย
อืม
สมองเราจะเริ่มต่อต้านตอนวัยรุ่นจินตนาการเราจะเริ่มหายช่วงเข้าสู่วัยรุ่นคือเป็นตัวเองละ
อืม
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
จินตนาการเราจะเริ่มหายละ
เริ่มเชื่อจากสิ่งที่ตามองเห็นแล้วว่าอันนี้จริงกว่า
เริ่มเขาเรียกว่าเราไม่ค่อยได้อยู่กับภาพที่เราฝันแต่พอตอนอายุ18เนี่ย
อืม
มันก็ทำให้มันมีฝันส่วนหนึ่งที่เหมือนก็คือว่าได้เป็นช่างเย็บผ้าเราได้ตัดเสื้อผ้าใส่เอง
มันเริ่มคืบคลานมาละ
และที่สำคัญคือเราเนี่ยไม่อยู่ตรงจุดนั้นคือไม่อยู่ในหมู่บ้านแต่ครอบครัวเรายังอยู่ในหมู่บ้านตรงหน้าเขาแต่ตุ๊กตาเนี่ยออกมาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
อือฮึ อ่านะ อืมอืม
ยกระดับชีวิต
เป็นช่างเย็บผ้า
ช่างเย็บผ้า
เข้ามาเรียนอยู่ตรงสำโรงสอนตัดเย็บเสื้อผ้า
ไม่เขาไปเปิดที่เพชรบุรี
เอาเหรอเอาเห็นเล่าให้พี่ฟังบอกมาเรียนต่อที่โรงเรียนเนี่ย
ใช่ ไม่เคยไม่ได้ โรงเรียนเขาอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงสำโรงนั่นน่ะ
อ๋อแต่ไม่เคยมาส่งสำโรงแต่ไปเรียนที่นู่นสาขาเขา
ไม่เคย ใช่
แล้วเขาก็ทาบทามให้เป็นครูเลย
ใช่เพราะว่าเรียนหัวไว คือไม่ว่าจะให้แบบอะไรงานอะไรให้แก้ไขมันจะมีแก้ไขด้วยใช่ไหม เราทำได้หมดเลย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สังเกตตัวเองนะ
ติ้งหนองติ้งหนองเย็บเสื้อผ้าน่ะมีเวลาให้กับความฝันไหมที่เคยฝันตอนเด็ก
เริ่มเลือนลางแต่ก็ยังมี มันก็จะมีช่วงบางช่วงบางตอนที่มีความทะเยอทะยานอยากที่จะ ร่ำรวยประสบความสำเร็จ
ๆพื้นฐานที่มันอยากทะเยอทะยานนี่คือตอนนี้เราลำบาก
ถูกต้อง
มันต่างกันไหมกับตอนเด็กๆที่แบบว่าโหฉันฝันที่อยู่ในจินต้นาการแล้วรู้สึกว่าฉันได้รับเลยอ่ะ
โอ ตอนเด็กเราไม่รู้สึกถึงความลำบากเรามันเราฟิน
อืม
เราไม่มีอัตตาที่จะต้องทำให้ใครยอมรับเราตอนเด็กๆมันไม่มีจุดนั้น
อืม
มันไม่มีอะไรที่เขินอายไม่มี
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนยอมรับ